สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาชิวๆกันนิดนึงกับ Toyota Corolla ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง lx Limited นะครับหรือว่าสามห่วง lx Limited นั่นเองโดยรถคันนี้เป็นรถของผมเองนะครับนะวันที่ลงคลิปนี้รถคันนี้ก็ถูกขายไปแล้วนะซึ่งที่ผมลงคลิปนี้นะครับก็เพราะว่าผมถ่ายเอาไว้แล้วก็ลืมมันไปเลยนะครับพอมาเจอมันอีกทีเนี่ยมาเช็คไฟล์เสียงไฟล์ภาพนะครับก็พบว่าไฟล์เสียงของมันเสียนะครับแทบจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะแต่ตอนที่ถ่ายอยู่ก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกก็ก็ก็แก๊กแก๊กเปิดประตูไปเรื่อยเปื่อยนะครับโดยกล้องที่ถ่ายอยู่นะครับเป็นกล้องจากมือถือ iPhone เอส อี รุ่นแรกนะครับก็เป็นมือถือเครื่องสำรองนั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์มือถือที่ใช้ถ่ายงานเนี่ยผมขายรับประทานไปแล้วนะครับภาพมันก็อาจจะไม่ชัดนะครับตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากมันวูบวาบเกินห้ามใจนะครับคิดว่าดูความเรโทรของภาพแล้วก็ดูความเรโทรของรถนะครับจากที่เห็นนะครับผมก็ถ่ายภายในให้ดูนะครับตอนนี้คือลักษณะภายในให้สังเกตเลยนะครับว่า lx Limited เนี่ยตัวรถจะมีเบาะผ้านะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับภายในหลายๆส่วนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับพวกคอนโซลพวกพักแขนพวกหัวเกียร์หรืออะไรอย่างเงี้ยรวมถึงพวงมาลัยต่างๆจะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยไม่ใช่พวงมาลัยน้ำเงินนะครับที่ติดรถมาเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กจากรุ่นอื่นและถ้าพูดถึงความพิเศษของรถคันนี้ก็คงต้องบอกว่ามันคือรถ Toyota สามห่วงที่ประกอบในต่างประเทศนะครับซึ่งจากข้อมูลเนี่ยคาดว่าประกอบจากญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นเรือมาขายที่ไทยนะครับและที่ช่วงนั้นต้องนำเข้ามาขายก็เพราะว่าสามห่วงที่ประกอบขายอยู่ในบ้านเราขายดีจนประกอบไม่ทันนะครับก็เลยต้องเอารถนอกเข้ามาขายด้วยในตอนนั้นผู้ซื้อเพียงเพิ่มเงินแค่ ห้าพัน บาทก็ได้รุ่น lx Limited ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าตัวประกอบนอกนั้นค่อนข้างจะแน่นกว่าตัวประกอบในบ้านเราส่วนความพิเศษนะครับจริงๆก็ตามยุคตามสมัยนะครับคันนี้เนี่ยก็มีพวกฟังก์ชันต่างๆครบครันนะครับพวกกระจกไฟฟ้าสี่บานเซ็นทรัลล็อกอะไรมีหมดนะครับปรับมองข้างไฟฟ้าได้ด้วยนะครับซึ่งในปีเดียวกันถ้าเป็นรุ่นที่ประกอบในไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะปรับไม่ได้นะครับคือถ้าเป็นรุ่นที่ปรับได้เนี่ยก็จะเป็นหลังปี เก้าสิบสอง มาแล้วนะตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับแม้ว่ามันจะเก่าแต่ก็พยายามมองให้ดูว่าเป็นสีน้ำเงินหน่อยนะครับหลังคาด้านบนนะครับจะเป็นพวกผ้ากำมะหยี่นะครับซึ่งตัวในบ้านเราจะไม่ใช่วัสดุนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของแผงประตูตัวเบาะและก็ผ้าหลังคาที่เป็นกำมะหยี่นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆภายในนะครับสังเกตได้เลยนะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินนะส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับกับเจ้า lx Limited คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ เอ เอฟ อี นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด โดยบล็อกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบล็อกที่ค่อนข้างทนทาน สามารถติดแก๊สได้แบบชิลๆ และอีกส่วนหนึ่งที่สามารถดูได้นะครับว่าเป็น lx Limited หรือเปล่านะครับก็คือเลขตัวถังนั่นเองนะครับถ้าเป็น lx Limited แท้ๆประกอบนอกจะขึ้นต้นด้วยเลขสาม ส่วนตัวประกอบไทยจะขึ้นต้นด้วยเลขเก้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญในการดู lx Limited แท้ๆเลย และความแตกต่างภายนอกนะครับที่จะรู้ได้ว่าคันนี้คือ แอล เอ็กซ์ Limited ก็คือเรื่องของล้อแม็กนั่นเองนะครับที่จะมีความแตกต่างจาก เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง รุ่นอื่นๆแบบเห็นได้ชัด โดยรูปแบบล้อแม็กจะเป็นแม็กอลลอยเก้าก้าน Make in เยอรมัน อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของไฟท้ายนะครับซึ่งเป็นไฟท้ายแบบแดงส้มนะครับไม่ใช่ไฟท้ายแดงขาวแบบรุ่นใหม่ๆโดย แอล เอ็กซ์ Limited แท้ๆนะครับต้องเป็นไฟท้ายแดงส้มแบบนี้เท่านั้นนะครับและที่สำคัญสีจะต้องส้มกว่านี้นะครับส่วนเจ้าคันที่อยู่กับผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโดนเปลี่ยนไฟท้ายมาอย่างแน่นอนสุดท้ายและท้ายสุดคือเรื่องของความหายากที่ไม่อาจหาได้ง่ายแบบสามห่วงธรรมดาธรรมดาโดยรุ่นพิเศษ แอล เอ็กซ์ Limited คันนี้จะมีอยู่ในไทยแค่ประมาณ หนึ่งพัน คันสำหรับรถที่ทาง Toyota นำเข้ามาขายส่วนถ้าเป็น grey market ต่างๆนะครับน่าจะบวกเพิ่มไปอีกหลักร้อยคันนะคิดว่าน่าจะไม่เกิน สองพัน คันในไทยนะครับซึ่งก็ถือว่ามันค่อนข้างจะ limited มากๆแม้หน้าตาของมันเนี่ยจะดูธรรมดาธรรมดาโดยคนที่เล่นก็มองว่ามันคือรถที่หายากมีคุณค่าส่วนคนที่ไม่เล่นก็มองว่ามันคือรถเก่าๆที่ไร้ค่าตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละบุคคลครับ และเพื่อนๆล่ะครับเคยเห็น เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง แอล เอ็กซ์ Limited หรือเปล่า ถ้าเคยเห็นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ